สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เราจะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ให้สูงไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ สามลูกครึ่งควบสี่นะครับ เราก็จะกินครึ่งไปนะครับ เมื่อวานโอกาสเยอะมาก มีโอกาสได้หลายลูกมากเลยนะครับ แต่ก็จบ สี่ศูนย์ นะครับ เราก็ยังชนะอยู่นะครับเมื่อวานนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ชนะสามตัวติดนะครับ ก็เมื่อวานสเต็ปเราก็แตกนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็ยังจะอยู่กับบุนเดสลีกานะครับ ผมจะไปวิเคราะห์บอลเป็นคู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับ พบมึนเซนกลัดบัคนะครับ ก็เราจะไปดูที่ตารางคะแนนก่อนนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ อยู่อันดับสี่นะครับ แข่ง สิบหก ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ ห้า นะครับ ได้ สามสิบสี่ นะครับ เสีย ยี่สิบห้า นะครับ มี ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ ผลงานของฮอฟเฟนไฮม์ค่อนข้างดีนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเกือบตกชั้นนะครับ ส่วนมึนเซนกลัดบัคนะครับ ผลงานปีที่แล้วก็อยู่ต้นตารางนะครับ แต่ปีนี้อยู่อันดับ สิบสาม ครับ ก็แข่งไปได้เกือบครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ แข่ง สิบหก นะครับ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ แปด นะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เสีย สามสิบเอ็ด นะครับ เสียค่อนข้างเยอะนะครับ มี สิบแปด แต้มนะครับ ก็อยู่ท้ายตารางนะครับ ตอนนี้ก็ยังยังไม่หนีหนีตกชั้นอยู่นะครับ ก็เราจะไปดูที่สถิตินะครับ สถิติที่นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ก็ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ กดไป สามสอง นะครับ ก็เป็นบอลสูงนะครับ จาก ห้า นัดนะครับ ก็เป็นบอลสูง สี่ นัดนะครับ ต่ำหนึ่งนัดนะครับ เราก็จะไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ จาก ห้า นัดนะครับ ก็เป็นบอลสูง สี่ นะครับ ต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ ฝั่งเยือนนะครับ ก็เป็นบอลสูงนะครับ ห้า นัดเลยนะครับ ไม่มีบอลต่ำเลยนะครับ วันนี้นะครับผมถึงฟันธงให้อยู่สูงคู่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ สูง สาม นะครับ ตอนนี้ผมกดไปสูง สาม นะครับ น้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ ก็ผมลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สเต็ปสองเป็นคู่ไลซิกนะครับ สเต็ปสามเป็นซูริชนะครับ สเต็ปสี่เป็นอัตตาแลนตานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ วันนี้สูงฮอฟเฟนไฮม์น่าลุ้นนะครับ